เจ๊ไฝไข่เจียวปู ราคาแพงดราม่าที่ไม่ได้อยู่ที่เนื้อปู แต่อยู่ที่ความยุติธรรม สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่ช่วงดราม่าเล่าข่าว โดยลุงศักดิ์ที่ไม่ได้เสิร์ฟแค่ไข่เจียว แต่เสิร์ฟดราม่าร้อนๆ พร้อมข้อคิดให้ทุกคนฟัง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกดราม่าเจ๊ไฝไข่เจียวปู ที่กำลังลุกเป็นไฟอยู่ตอนนี้ครับ เริ่มมันเริ่มจากลูกค้ารายหนึ่งที่สั่งไข่เจียวปูที่ร้านเจ๊ไฝ เมนูมันบอกพันห้าแต่บิลมันออกมา สี่พัน หลายคนก็บอกก็รู้อยู่แล้ว ร้านนี้ราคาแรง แต่บางคนก็บอกมันเกินไปนะเว้ย ซึ่งใครออกใบอนุญาตให้ร้านนี้ขายราคาแรงได้ตามใจ ก็แบอาหารเนี่ยมันแล้วแต่ความพึงพอใจคำว่าความพึงพอใจอันนี้ดอกจันไว้เลย ทีนี้คนแรกเลยนะ ที่ออกตัวแรงคุณมดดำคชาภาในรายการข่าวใส่ไข่ของตัวเองออกมาบอกทันทีเลยนะ ไม่ได้เข้าข้างเจ๊ไฝนะ เดี๋ยวมดดำคำว่าไม่ได้เข้าข้างเนี่ย แม่งคือประตูที่เปิดรอแล้วว่ากูเข้าข้างแน่นอน พร้อมกูจะสาดเหตุผลให้ทุกคนเชื่อ ดูอย่างโอมากาเสะที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้บอกราคาเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนมดดำโอมากาเสะเนี่ยเขาเป็นที่รู้กันล่วงหน้าอยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไง แต่เขาก็บอกราคาเป็นรายหัว สองพัน บ้าง ห้าพัน บ้าง หนึ่งหมื่น บ้าง แล้วแต่ที่ร้าน ทุกคนเข้าไปพร้อมที่จะไปผจญภัยกับรสชาติส้นมือส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ แต่กูอยากจะลอง อันนั้นถือว่ารู้ตัวล่วงหน้านะมดดำ แล้วมดดำยังกล้าพูดต่อนะ แล้วไม่เห็นมีใครไปฟ้องร้องเลย เอ้า ดูเหมือนไม่เข้าข้าง แต่จริงๆ แม่งเข้าข้างเต็มๆ เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหม แล้วที่สำคัญมดดำเอ้ย ตอนที่ร้านขายไข่ไก่อยู่ในตลาดเนี่ย โดนสคบเนี่ยไปตรวจแล้วบอกว่าขายแพงเกินราคาจับกุมอ่ะ มดดำเคยออกมาช่วยเขาไหม ก็ขายราคาแพงเนี่ย เพราะว่าไข่มันขาดตลาดมันต้องหาไข่มาป้อนลูกค้า อ้าวทำไมมดดำไม่ออกมาช่วยพูดล่ะ แต่ที่เจ๊ไฝเนี่ยมันทำไมเขาถึงออกมาปกป้องเจ๊ไฝ เพราะว่าเขาเคยไปกิน เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคยไปกินเนี่ยมันถูก ไม่ใช่ถูกต้อง ไม่ใช่ถูกต้องนะ เขา เขาจะบอกว่ามันถูก ราคามันถูก เพราะว่าฉันเนี่ยรวยเหมือนกับชมตัวเองไปในตัวจากการที่ปกป้องเจ๊ไฝใช่เปล่า เจ๊ไฝกับประวัติราคาของเขา ย้อนกลับไปเมื่อ หก ปีก่อน คุณกายกับคุณฮารุเคยไปนั่งกินร้านเจ๊ไฝสั่งไข่เจียวปูเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเมนูแนะนำสำหรับร้านนี้ ดูในราคาแม่งเขียน หนึ่งพัน บาท เขาย้ำเลยนะ เท่าไหร่ หนึ่งพัน บาทค่ะ อ้าว เอานี้มาหนึ่งที่ สั่ง หนึ่งพัน บาท ตอนมองราคา ตอนสั่งจิตใจ เอาละ หนึ่งพัน บาท โอเค จะทดลองซอยดูว่ามันอร่อยเหมือนขึ้นสวรรค์หรือเปล่า แต่พอบิลออกมาแม่งกลายเป็น สองพัน เออ แล้วคุณกายกับคุณฮารุเดินออกมาก็บ่นอุบเลยว่าตกลงเนี่ยที่ร้านเนี่ยเขาทายใจลูกค้าที่มากินประจำได้ หรือเขาโกงลูกค้าเป็นประจำหรือเปล่าวะ คนนี้อีกคนหนึ่งเป็นอินฟูที่โด่งดังใน TikTok เป็นสาวร่างท้วมเจ้าเนื้อนิดนึงก็คือคุณพัมกิน อ่า เคยล้อเลียนนาราเคปกระเทยมาแล้ว ไอ้เรื่องไก่เสร็จแล้วน่ะมีดราม่าก็ no สน no care คราวนี้จับกระแสได้ขอสักหน่อย เขามีเรื่องราวกับใครแล้วคุณพีทเข้ามาเกี่ยวยังไง ตัดภาพมาที่คุณพัมกิน เอากระแสนี้มาเกาะหรือมาโหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ไปร้านเจ๊ไฝทันทีกระแสกำลังดัง สั่งไข่เจียวปูมาสองจาน โชว์เลยนะครับ นี่คือพันห้า นี่คือปูคัดพิเศษ สี่พัน ดูจากสายตาของกูแล้ว กูมองสองก้อนแม่งขนาดเท่ากัน แต่พอเขาผ่าออกมาปุ๊บ ไอ้พันห้าน่ะ มันก็จะดูปูมันจะจางๆลงไปหน่อยนึงใช่ไหม ส่วนไอ้สี่พันเนี่ยก็โอ้โห ปูนี่จะแน่นๆฟูๆ ก็เดี๋ยวก่อน ไอ้กันเชียงปูแบบอัดๆแน่นๆเนี่ยแม่งเอาทั้งกิโลเลยนะบอกก่อน กิโลนะหนึ่งพัน เออ แม่งใส่ไข่ได้เป็นแผงเลยมึง อ่ะ อันนี้แต่แล้วแต่ความพึงพอใจไง แล้วนางก็บอกว่าอร่อยมาก ของดีเนี่ยใครไม่กินก็อย่ากินเลย คือรู้ว่าของดีเนี่ยบอกหน่อยว่าหนึ่งไอ้หนึ่งพันห้ากับสี่พันรสชาติแตกต่างกันยังไงปูมากน้อยยังไง แม่งไม่พูด ไอ้ห่ากูก็รออยู่ ของดีราคาแพงคุณพัมกินเขาพูดต่อ คนรวยเท่านั้นถึงยอมจ่าย อ้าว อย่างนี้คนที่รอดูอยู่แล้วก็รู้สึกหมั่นไส้ก็ต้องเข้ามาคอมเมนต์ถล่มกันให้เละ ชาวเน็ตก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยหล่อนเนี่ยมาทำคอนเทนต์อวยเพื่อจะได้กระแสไม่พอครับ คุณพีทที่ดูเหมือนกับว่าเออเราออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกับว่าเราไม่มีเงิน ทั้งๆที่คุณพีทบอกว่าไอ้ห่ากูเนี่ยนะสามารถซื้อคอนโดได้ถึงสองห้องสามห้องริมหะริมทะเลสาบในลอนดอนก็ยังได้นะเว้ยไอ้พัมกิน คุณพีทออกมาคอมเมนต์ว่าใช่ของดีราคาแพงหน่อยใครไม่อยากจ่ายก็ไม่ต้องกิน แต่สิ่งที่ทุกคนออกมาพูดเนี่ยลืมไปมันคือความยุติธรรมและก็ความชัดเจนต่อสังคม โอ้โห เท่านั้นแหละครับ พัมกินปิดคลิปหนีเลย แต่แม้อุตส่าห์เกาะกระแสได้สักขนาดนี้ ปิดคลิปหนีเนี่ยเหมือนกับว่าสำนึกผิดออกมาออกคลิปใหม่มาทำขอโทษขอโทษ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จับได้ว่าไอ้คลิปเนี่ยแม่งก็เฟกออกมาเรียกกระแสอีกครั้งหนึ่งได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะครับ คุณพัมกิน แล้วที่สำคัญคนนี้อีกคนหนึ่งก็คือด็อกเตอร์พัทซึ่งเป็นคนรู้จักกับคุณพีทเนี่ยเรียกว่ามากินร้านเจ๊ไฝประจำเขาก็ออกมาแก้ตัวให้กับเจ๊ไฝเขาบอกว่าร้านเจ๊ไฝเนี่ยนะเป็นร้านที่อร่อยราคาแพงเนี่ยมันเพราะว่า ลูกค้า วี ไอ พี ลูกค้าที่มาประจำเขาจะจำได้เป็นเสน่ห์ของร้านค้าริมทางพอคนลูกค้าประจำมาปุ๊บแทบจะไม่ต้องสั่งเจ๊ไฝจำได้เลยจัดอาหารให้ที่ถูกใจด้วยโอ้โหอร่อยอร่อยต้นเนี่ยมาหลายครั้งเป็นลูกค้าประจำก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่เคยที่ว่าจะตรวจราคานะพอมาปุ๊บบอกบิลมาเท่าไหร่ก็จ่ายจ่ายจ่ายซึ่งถ้าใครเนี่ยไม่พอใจเนี่ยก็อย่ามากินและอีกอย่างนึงคุณพีทเนี่ยไม่ได้มากินร้านนี้ประจำเพิ่งจะมาครั้งแรกพอมาครั้งแรกก็เลยไม่เข้าใจประเพณีการปฏิบัติของร้านเจ๊ไฝเขาอันนี้ก็ต้องเรียกว่าออกมาพูดให้เข้าใจเพราะว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ซึ่งคุณพีทก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ด็อกเตอร์พัดตอนนั้นน่ะมึงยังตกใจพร้อมกับกูเลยไหนบอกพันห้าแล้วทำไมพอเป็น สี่พัน เนี่ยแล้วไม่มีการแจ้งก่อนทำตอนนั้นทำตกใจตอนนี้เสือกมาทำรอใช่ไหมอ่ะคราวนี้คุณพีทก็เลยพูดต่อและที่สำคัญวันนั้นมึงบอกตังค์ไม่พอจ่ายไอ้ห่ามาแดกประจำเสือกไม่รู้ว่ามาร้านนี้มึงต้องพกมาอึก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 ใช่ป่ะคุณพีทก็จ่ายไปแทนมันยังไงกันอยู่นะครับคุณพัฒน์เรียกว่าออกมาปกป้องเจ๊ไฝโดยไม่สนใจความยุติธรรมของสังคมอีกคนนึงแล้วครับคนนี้อีกคนนึงไม่ได้ไม่ได้เราเป็นเชฟกระแสร้านอาหารเราต้องตามมาเกาะอีกคนนึงก็คือเชฟต้นฉันผู้ชอบกินไข่เจียวเจ๊ไฝที่สุดคุณภาพก็สมราคาที่สุดราคามันก็ตามขนาดปูลูกค้าประจำอย่างเราแม่ไฝก็เก็บปูชิ้นใหญ่ๆเอาไว้ให้แน่นอนราคาก็ตามราคาปูจะให้มันเท่ากันได้ยังไงปูก้อนเนี่ยมันเป็นปูมีคุณภาพมีราคาเวลากินใช้ปากกินอย่าใช้ปากพูดตัดสินเดี๋ยวปากดีนะมึงเราเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยอย่าพูดมากเดี๋ยวก่อนเถอะยังยกตัวอย่างเลยนะบอกว่าเวลาไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยที่จองยากๆเนี่ยยังยอมทุกอย่างเวลาเขาคิดตังค์เขาเขียนตัวเลขราคารวมสาเกก็ไม่รู้กี่บาทซูชิซาซิมิก็ไม่รู้กี่บาทก็ยังยอมจ่ายกันเลยไม่เห็นมีใครโพสต์บ่นแล้วพอร้านอาหารไทยเนี่ยผิดราคานิดหน่อยทำเป็นดราม่า ดีใครที่ไม่กินเนี่ยคิวจะได้น้อยหน่อยเวลาไปกินเนี่ยจะได้จองเข้าไปได้เร็วๆเออเห็นด้วยนะคิวจะได้น้อยๆหน่อยให้ประชาชนได้รู้ว่าแม่งเอาเปรียบจะได้ไปถึงปุ๊บไม่ต้องมีคนซื้อเลยมึงไปคนเดียวเลยหลังจากนั้นทัวร์ก็ลงเชฟต้นบ้างเออเชฟต้นคุณจะใช้สมองคิดไม่ใช่ใช้ปากตัวเองเนี่ยไปดูถูกผู้บริโภคได้ไข่เจียวจานละสี่หมื่นก็ได้ถ้ามึงติดราคาก่อนให้สิทธิลูกค้าได้ตัดสินใจคนก็เลยเริ่มสงสัยว่าเชฟต้นเนี่ยทำอาหารขายแบบไหนแล้วฉวยโอกาสแบบเจ๊ไฝอย่างนี้บ่อยเหมือนกันหรือเปล่าแล้วเชฟต้นพอไปเห็นมุมมองของด็อกเตอร์ธราภารู้สึกว่าเฮ้ยด็อกเตอร์พัฒน์เนี่ยมุมมองแบบนี้เอ้ากูยังไปโหนได้ต่อพอมาคอมเมนต์ต่อจากด็อกเตอร์พัชราภาคนเขาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเชฟต้นนี่มึงก็ยังจับประเด็นไม่ได้อีกแล้วก็ออกมาแจงอีกเชฟต้นยิ่งแจงแม่งก็ยิ่งหนักกว่าเดิมเชฟต้นบอกว่าคนที่จองเขาเป็น วี วี ไอ พี ทางร้านเขาก็ออกมาให้ข่าวเอง บอกว่าราคาเขารู้เขากินทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไร คนที่โพสต์คือคนที่เขาพาไปอาจไม่รู้ แต่ก็ไม่ควรโพสต์ถ้าไม่รู้ เพราะคนจองคนจัดการเขารู้กันกับร้าน คนจองเขาก็รู้ราคาหมด ประเด็นคือถ้ารู้ราคาแบบนั้นจะโจมตีร้านทำไม ทุกคนก็อย่าหลงประเด็นนะครับ เออ กูตอบแทนผู้ชมแล้วกัน มึงนั่นแหละหลงประเด็น ไอ้เชฟต้น เชฟต้นแม่งรีบสวนกูมาเลยบอกว่าผมไม่ได้หลงประเด็น แต่ช่วยดูความจริงกันทุกด้านกันทุกฝ่ายครับ เชฟต้นเอ้ย อ่านอะไรเนี่ย อ่านเสร็จปุ๊บ อ่านให้ครบแปดบรรทัด หรือว่าโควต้าเต็มแล้วก็ไม่รู้นะ แล้วคิดคิดคิดตามไตร่ตรองสังคมเป็นยังไง สถานการณ์ของบ้านเมืองของคนทั้งหมดทุกส่วนเนี่ย เขาคิดยังไง กฎเกณฑ์การตั้งราคาการชี้แจงราคาที่ชัดเจนเป็นยังไง พอดูจากดีเจมดดำเชฟต้นอะไรต่างๆ รวมทั้งคุณพัดพวกคนดังๆเนี่ยชอบออกมาปกป้องร้านค้าที่ราคาพรีเมียมแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมีคนจับไตได้ ทำไมถึงต้องปกป้อง เพราะว่าปกป้องร้านค้าพวกนี้มันก็เหมือนกับปกป้องไลฟ์สไตล์ของตัวเอง แบบนี้เรียกว่าเข้าข้างผิดฝ่ายนะครับ ถ้ารักประชาชนอยากจะให้ประชาชนเนี่ยสนับสนุนพวกคุณ คุณต้องสนับสนุนความยุติธรรมของสังคมด้วยสิวะ อ้าว เห็นยกตัวอย่างญี่ปุ่นกันนัก มาเดี๋ยวลุงศักดิ์จะยกตัวอย่างญี่ปุ่นให้ฟังมั่ง ที่ญี่ปุ่นเนี่ยลุงศักดิ์ก็เคยไปมาแล้ว กูไปอ่าน หนังสือมา เคยมีร้านระดับมิชลินเนี่ยไม่ติดป้ายราคา ลูกค้าต่างชาติไปกินแล้วโดนฟันหัวแบะก็กลายเป็นข่าวใหญ่แล้วสิวะ รัฐบาลต้องเข้ามาควบคุมราคาให้มันโปร่งใสขึ้น แล้วก็มีการปรับร้านนั้นแล้วก็ถูกปิดไปเป็นเดือน ต้องออกมาขอโทษขอโพยประชาชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ๊ไฝเจอมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วครับ มันคือการท้าทายมาตรฐานการค้าขาย และการยอมรับความเหลื่อมล้ำทางสังคมต่างหาก เจ๊ไฝได้ใบอนุญาตให้ขายของแพง แล้วยังได้รับใบอนุญาตให้จัดของตามใจตัวเอง ไม่สนราคาไม่สนคนซื้อว่าจะมีตังพอจ่ายหรือเปล่า จนกลายเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งแบบนี้มันไม่ยุติธรรมนะครับ ดราม่าเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่เป็นแค่ไข่เจียว แต่มันคือคนดังสามารถเอาความดังของตัวเองเนี่ยมาบิดประเด็นของสังคมได้อย่างง่ายๆ เพื่อปกป้องสิ่งที่ตัวเองเชื่อ แต่คำถามคือถ้าร้านค้าทุกร้านค้าทำแบบนี้แบบเจ๊ไฝกูอยากรู้นะว่าประเทศเนี้ยแม่งจะอยู่ยังไง ตื่นเช้าออกไปไปซื้อข้าวแกง ป้ายเขียน ยี่สิบ กูก็สั่งมาเสร็จปุ๊บ โอ้โห วันนี้แม่งให้เยอะกว่าเดิมเว้ย ไข่สองใบที่ไหนได้ ไอ้หอกหักเก็บกูสองร้อย กูจะอยู่ยังไง เอาเงินที่ไหนดำรงชีวิตต่อ แล้วมดดำเชฟต้นจะออกมาปกป้องร้านข้าวแกงที่ขายเกินราคาแบบนี้หรือเปล่า ถูกไหมครับ แล้วเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงกับเรื่องไอ้ดราม่าไข่เจียวปู สี่พัน หรือมันเป็นดราม่าความยุติธรรมในสังคมนี้มันถูกบิดเบือนโดยคนดังหรือเปล่าครับ เอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทันดราม่าที่มีมุมวิเคราะห์แบบลุงศักดิ์ก่อนใครนะครับ มันไม่มีทางเหมือนใครอยู่แล้ว ข่าวไข่เจียวปูมีเยอะแยะ แต่ใครจะให้เรื่องราวครบเครื่องอย่างลุงศักดิ์ไม่มีครับ กูนี่แหละคนเดียวในโลก คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า แล้วอย่าลืมชมไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตอนเวลา ห้าโมงเป็นต้นไปนะครับ บาย